มาครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปเที่ยวบ้านเกิดพญาพิชัยนะฮะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะอำเภอพิชัยครับ เดี๋ยวข้างในบ้านหรือว่าแถวนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ตอนนี้ผม ใกล้ถึงอำเภอศรีนครแล้วนะผมจะใช้เส้นทางศรีนครนะเพื่อที่จะไปอำเภอพิชัยครับ ก็เส้นทางก็ ยังไม่เป็นสี่เลนนะครับแต่ว่าสวยงามครับด้านซ้ายจะเป็นทางรถไฟนะฮะ แต่รู้สึกเดี๋ยวนี้ไม่ได้วิ่งแล้วครับแล้วก็ด้านขวาเป็นทุ่งนาครับ ก็ ทางก็สวยงามดีครับ มีสวนมะม่วงนะฮะด้านซ้าย ก็จะเป็นสวนมะม่วงไปเป็นระยะระยะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ถึงยังไงเดี๋ยว เจอกันครับ
นี้รถไฟเป็น Sprinter เนี่ยมอง
ตอนนี้ก็เข้าเขตอำเภอศรีนครแล้วนะฮะ
ตลาด
เป็นตลาดแล้วครับตอนนี้ตรงนี้ก็มีสถานีรถไฟด้วยนะครับ เป็นสถานีรถไฟ อำเภอศรีนครนะฮะ
แต่
จะเป็นสถานีไม่ใหญ่มาก
เขาเรียกคลองมะพร้าวสถานีคลองมะพร้าว
สมัยก่อน หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกคลองมะพับนะฮะ คนสมัยก่อนที่นี่เขาจะเรียกเป็นคลองมะพับหรือว่าสมัยใหม่ก็จะเป็นศรีนครอำเภอศรีนคร ก็อยู่ติดๆอำเภอสวรรคโลกเลยครับ ไม่ห่างกันมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตลาดนะ แล้วก็จะเจอสามแยกด้านหน้า
ตลาดเล็กๆ
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ครับ แล้วก็เข้าตลาด ตรงนี้นะ แล้วก็ข้ามทางรถไฟตรงนี้นิดนึงครับ แต่ว่าเราจะไปอำเภอพิชัยเราก็ต้องตรงไปนะฮะ จะใกล้กว่าครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนศรีนคร แล้วก็โค้งไปตรงนั้นก็จะเป็น สถานีตำรวจครับ ศรีนคร นี่ครับตรงนี้แล้วก็ที่ว่าการอำเภอศรีนครนะจะอยู่ตรงนี้ครับ สถานีตำรวจจะใหญ่นะ บ้านนะใหญ่ดี ตรงนี้ สถานีตำรวจ แล้วก็จะเจอสามแยกข้างหน้าอีกนะครับก็เราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปอำเภอศรีสำโรงนะฮะหรือว่า ไป จังหวัดสุโขทัยได้ครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโกดังเก่าที่ว่าเมื่อก่อนเขาไปเก็บพวกฝ้ายพวกอะไรใช่ไหมบ้านนะ
อืม
สมัยก่อนจะ ดังมากนะเรื่องฝ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ก็อีกประมาณสัก20กว่ากิโลนะฮะหรืออาจจะไม่ถึงนะ
ไม่ใช่
ประมาณ 20 กิโลครับเป็นกลมๆก็อีกไม่ไกลครับ ก็ เดี๋ยวเดินทางต่อครับ ตอนนี้ถึงอำเภอพิชัยแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอพิชัยตรงนี้เป็นตลาดสดนะฮะแล้วก็ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับ ด้านซ้าย ตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่เหมือนกันนะป้าเนาะ
ใหญ่
เป็นเส้นหลักด้วยตรงนี้ ด้านซ้ายนี่นะฮะ และตรงนี้มีวงเวียนครับ
ไหนเขาเขียนสถานี
ตรงนี้มีศาล
สาใหญ่
พญาพิชัยนะฮะนี่ ในตลาด เป็นอำเภอค่อนข้างสงบเนาะ เรียบง่ายดีอำเภอพิชัยนะครับ เมื่อก่อนก็เจริญนะป้านะ
เรือ
ดังเขามีสถานีรถไฟด้วยไง
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เพราะว่าไว้ใช้
สถานีรถไฟอันนี้ก็ยังใช้งานปกตินะฮะก็เป็นเชียงใหม่กรุงเทพครับ หลักๆเส้นหลักเลย แล้วก็ตรงนี้เป็น ตลาดน่าจะเป็นตลาดกลางคืนมั้งหรือตลาดเช้าไม่รู้เนี่ยตรงนี้ซ้ายมือนี่
ตอนเย็นฉัน
ตลาดข้างทางรถไฟนะฮะตรงนี้
นะก็จะทำ
น่าจะเป็นตลาดเย็นนะ
อำเภอ
ตรงนี้ที่ว่าการอำเภอ เดี๋ยวเราต้องข้ามทางรถไฟไปอีกฝั่งนะ เพื่อที่จะไป อีกด้านหนึ่ง เราไปกันครับ
นี่ข้ามทาง
ตรงนี้ไม่ได้มานานแล้วเขาทำเป็น ที่กลับรถข้ามทางรถไฟนะฮะ ไม่ได้มานานแล้ว
ก่อนไม่มีนะ
เดี๋ยวนี้ทำเป็น ทางกลับรถที่โอ้ยดีเลยครับอย่างเงี้ย
นานแล้วเนาะไม่ได้
ไม่ได้มานานแล้วครับเนี่ย
ก่อนไม่มีนะ
ทำเป็นที่กลับรถเลย
ข้าม
ข้ามทางรถไฟ ข้ามมาอีกด้านหนึ่ง ก็สวยงามครับเป็นมีทุ่งนาด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนรอรถไฟกันเต็มเลยบ้านนะ
อืม
ซ้ายมือ นี่ แสดงว่าตรงนี้ยังเป็นเส้นหลักอยู่นะบ้านเนาะ
ใช่
ก็ไป
เชียงใหม่อุตรดิตถ์
เชียงใหม่ไป อุตรดิตถ์เชียงใหม่อุตรดิตถ์กรุงเทพเนี่ยตรงเนี้ย
กรุงเทพศิลาอาสน์
นี่ มีคนนั่งรอกันเต็มเลยรถไฟ เราก็จะไปเส้นนี้ก็รู้สึกเส้นนี้ไปออกสายเอเชียได้เนาะ เนี่ย
ใช่สิ
อ๋อนี่บ้าน ที่ซื้อไม้ไงนี่ เนี่ยตรงนี้ซื้อไม้นี่ไง
ใช่ บ้านขายไม้แต่ชื่อว่า
บ้านขายไม้เจริญพาณิชย์
โรงค้าไม้ จำไม่ได้แล้วนะ
ตรงนี้เขาเรียกบ้านหัวค่ายนะฮะ นี่บ้านหัวค่าย อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ มีหมู่บ้านก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับบ้านเกิดพญาพิชัยนะฮะ
ยาไทยดับ
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็พญาพิชัยดาบหักที่เรารู้จักกันดีนี่แหละครับ ถึงแล้วนะครับเรือนพญาพิชัยนะฮะ นี่ครับ เป็น
เราเคยขึ้นแล้วนะ
ทรงไทยนะฮะลักษณะบ้านทรงไทยนะฮะ ก็ เดี๋ยวข้างบนมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวลองเดินขึ้นมาบ้างนะ
คนมี
มี
ตรงนั้นมีอะไรกันมั้งข้างบน
เขาจะน่าจะมีงาน นี่เรือนพญาพิชัย ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวนั่นก็ได้ไม่ใช่เหรอขึ้นไป
ก็น่าจะมีงานมั้งครับ นี่ตรงนี้มีอะไรนี่เรือนน้ำนี่เรือนน้ำ
มันเยอะโบราณก็จะมี
ใช่ก่อนขึ้นบ้านเนาะ แล้วก็นี่บัว อ่างบัวซ้ายขวาเลย
เดี๋ยวนั่งรอเถอะ โล่งๆนะ โอ้ ไปเจอธรณีตุ๊บ
ตรงนี้เป็นเรือนพาลัย
เดี๋ยวบ้านตรงนี้เนาะ
เราไปชมด้านขวากันก่อนนะครับ เรือนพาลัย โอ้ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นแผนผังบ้านจำลองนะฮะ นี้เป็น พญาศรีสัชนาลัยบดี อ๋อ ผู้เรียบเรียงประวัติ พญาพิชัยเป็นคนแรก อ๋อ อันนี้ก็มี พระเจ้าตากสินนะฮะ โอ้ แล้วก็มี รู้สึกจะเป็นหมวกนะ ของเก่า นี่เป็นถ้วยชามโบราณนะ หาดูยากครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะ นี่เป็นหอพระหรือห้องพระนะฮะ นี่เป็นห้องครัวนะ เรือนครัวห้องครัว อ๋อ สมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้นะ ครัวสมัยก่อนก็จะ เนี่ยการทำอาหารแบบใช้ฟืนนะ นี่กระต่ายขูดมะพร้าวสมัยก่อนครับ แหมหาดูยากครับ นี่ก็เป็นถ้วยชามนะ ตรงนี้จะเป็น ตะเกียง แม่ของเก่าของเก่า ถือว่าหาดูยากมากครับ ไปดูอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้เป็น เรือนพญาพิชัยนะ น่าจะเป็นห้องนอนหรือเปล่า โอ้ นี่นะ โอ้มีดาบด้วยครับ สวยงามมาก และด้านนั้นก็จะมีเป็นดาบโบราณด้วยนะครับ สวยงามมากครับ บ้านเก่า หาดูยากมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็น เรือนนั่งเล่นนะตรงนี้ โอ้ตรงนี้มีดาบโบราณอีกแล้วครับ นี่ดาบโบราณ หาดูยากนะ
นี่ทายาทนี่รุ่นหก
อ๋อ อันนี้เป็นรูปของทายาทนะของ พญาพิชัยนะ โอ้ นี่นะ ทายาทนี่น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยนะ โอ้
รุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดรุ่นที่แปด
ทายาทชั้นที่6
รุ่นที่เก้ารุ่นที่
ทายาทพญาพิชัย โอ้ โหหาดูยากมากครับ นอกบ้านหาดูยากเนาะ
ที่เก้ารุ่นอะไร
แล้วก็ตรงนี้เป็น เรือนแม่นายนะครับ ด้านนี้นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ โอ้ มีของเก่าเยอะเลยครับนี่ มีผ้าโบราณด้วย เรือนแม่นายนี่น่าจะเป็นเรือนของ เป็นแม่พญาพิชัยหรือเปล่าป้า แม่นาย
ไม่รู้
ผมก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันนะว่าเป็นแม่พญาพิชัยหรือเปล่าถ้าผิดถูกประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้มีถ้วยชามเก่าๆมากมายครับ โอ้ เป็นห้องนอนนะ มีกระจกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นที่แต่งหน้าสมัยก่อนนะโต๊ะเครื่องแป้ง หาดูยากครับหาดูยาก นี่เป็นที่นอนนะ หาดูยากมากครับ นี่เป็นกระจกนะฮะ อันนี้เป็นหิ้งพระนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดินดูตรงนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมสวยงามมากครับ หาดูได้ยากมาก ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ อะไรเพราะอะไรนะ อ๋อ
เอาตาม
ตรงนี้ก็ได้ป่ะ ตรงนี้ก็ได้
มีหลังเดียว
มีหลังเดียวตอนนั้นรวม
มีที่เอมีชุดอะไรด้วยมีไหม
มีแต่ผ้าอยู่ในตู้ละ ชุดไทยคงจะนั้นละ
สำหรับเรา
ก็หาดูยากนะน้ำคลองนะ
รุ่นที่9
ตรงนี้อ่างบัวสวยดี
สิ้นสุดรุ่นที่9
อ่างบัวสวยดี น้ำใสนะส่วนมากถ้ามีบัวน้ำจะใส
มันดูดซับ
ก็เดี๋ยว EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ
มันยังไกลนะที่เราไปต่าง